มาทุกคนมานายเจมส์เนี่ยครับกลับมาบ้านแล้วนะ ไมค์นี่คือเหมือนเดิมแล้วเนาะ คือตั้งแต่นายเจมส์ไม่อยู่ทุกคนเชื่อไหม skin คือแบบโอ้โหโพสต์กันรัวๆ อันนี้ผมรอให้ทีมงานเนี่ยโพสต์ให้เสร็จก่อนนะผมไม่รู้ว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปแล้วจะมีอย่างอื่นมาโผล่มาเพิ่มหรือเปล่าแต่ขั้นแรกเนี่ยครับคือลูกแก้วฟรีสามลูกอย่าลืมไปรับกันนะทุกคนเดี๋ยวลิงก์เนี่ยครับผมจะทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะกรอกเฉยๆไม่มีอะไรมากมายกรอกตามนี้ก็ได้เช็คอะว่าเราอยู่เซิร์ฟอะไรชื่อเรากรอก ไอ ดี ถูกไหมแค่นั้นแหละรับไปเลยลูกแก้วสามลูกเนี่ยตามนี้เลยกรอกปุ๊บได้ปั๊บกรอกปุ๊บต้องได้ทันทีเลยทุกคนจะไม่มี delay แบบหนึ่งวันสองวันอย่างนี้คือเราอาจจะกรอกผิดแล้วก็เรื่องถัดมาครับเรื่องตัวละครนั่นเองนะตัวละครอย่างที่เราบอกว่าโอ้ยปรับมานี่โหดจัดๆโหดจัดๆเลยพี่โอ้สงสัยจะต้อง tier A แล้วมั้ง สักพัก nerf โอ้โหผมไม่รู้ว่าทีมงานดูแหละเออรู้ว่าดู คือแบบเออให้เข้ามาก่อนก็ได้คือ nerf แล้วทุกคนแต่ว่าความสามารถเนี่ยครับเข้ามาแล้วถามว่าดีไหมมันก็ดีอยู่แล้วเพราะว่าโคออเนี่ยครับไม่ได้เสียอะไรเลยมีแค่ได้อ่ะแล้วถามเนี่ยครับว่า nerf อะไรบ้าง nerf ความเร็วนะครับจากจะเพิ่มให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ก็โอเคก็ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อย่างอื่นเนี่ยครับก็จะมีการเพิ่ม cooldown นะจาก สามสิบห้า วิเป็น สี่สิบ วิเพิ่ม cooldown มา ห้า วิแต่ถามว่า ห้า วินี้มันเยอะไหมอ่าถ้าทีมงานดูอยู่ผมก็จะบอกว่าโอ้มันเยอะมากทีมงานแต่ถ้าสมมติว่าเราพูดกันเองเราก็จะบอกว่าโอ้ห้าวิชิวๆไม่ได้อะไรมากมายแต่ถึงจะบอกว่าชิวๆยังไงเนี่ยครับทุกคนอย่าลืมนะว่าโคออเนี่ยเป็นตัวประเภทช่วยเหลือใช่ไหมพอตัวช่วยเหลือเนี่ยครับเราก็ต้องไม่เทียบกับอะไรเมอร์เซนต้นเรือคนขุดที่ buff มาอีกยิ่งคนขุดมา buff มาแบบเนี้ยผมเลยมองว่า ไม่รู้นะผมไม่รู้ว่ามันถามว่ามันดีขึ้นไหมมันดีขึ้นอยู่แล้วครับแต่ว่าเราแต่ตัวช่วยตัวช่วยตัวอื่นมันก็ดีขึ้นไงให้ทุกคนคอมเมนต์ละกันว่าเป็นยังไงมันน่าเอาไปเล่นเป็นตัวช่วยหรือเปล่า แต่หลักๆเนี่ยครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ยผมจะเห็นเป็นเขาไม่ค่อยเอามาเล่นเป็นตัวช่วยหลักนะทุกคนเขาจะมาเล่นเป็นตัวช่วยตัวที่สองอย่างเช่นมีตัวช่วยหลักอีกตัวหนึ่งพวกเมอร์เซนต้นเรือคนขุดแล้วก็มีโคออไปอยู่ในทีมด้วยแต่ว่าโคออส่วนใหญ่เนี่ยครับอาจจะไม่ได้พกไทแต่พอ perk นี้มาแล้วผมว่าต่อไปเนี่ยโคออน่าจะพกไทมากยิ่งขึ้นนะแต่เราก็อย่าลืมข้อดีของโคออนะถ้ามีโคออเนี่ยครับเราจะสามารถเรียกตัวทองกับ hunter ได้คือ hunter เนี่ยเขาอาจจะเอาตัวทองมามากยิ่งขึ้นแล้วพอเขาไปไล่คนแรกเนี่ยครับอาจจะทำให้เขาไล่ยากเพราะเขาไม่มีพวกปีเปอร์พวกบิงอะไรพวกนั้นน่ะตาม step โคออนั่นแหละแล้วการเพิ่มข้ามหน้าต่างไวขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันไวนะทุกคนมันไวเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเนี่ยทุกคนดูได้จากช็อตนี้นะพอ perk เด้งปุ๊บข้ามหน้าต่างอย่างไวทุกคนเห็นไหมไวขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะรวมกันนะแต่ผมรู้สาเหตุแล้วทุกคนว่าทำไมเขาถึงเอาออก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า มันเหมือนอีกนิดเดียวอ่ะเราจะสามารถเชื่อมจุดจุกได้เลยนะ ไอ้ perk วิ่งไวเนี่ยครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าจุดจุกเนี่ยครับมันไม่ได้ใกล้จนเกินไปเนี่ยเราสามารถฉีกไปจุกอีกไม้หนึ่งได้เลยนะเนี่ยทุกคนจะเห็นนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูเนี่ยจะถึงหน้าต่างไหม เห็นไหมทุกคน มันข้ามไม่ทันถึงข้ามไปก็โดนตีเหมือนเดิมแต่ถามว่าโดยรวมก็ดีแหละเพราะว่ามันสามารถวนมาใช้ได้เรื่อยๆมัน cooldown แค่สี่สิบวิเองเฮ้ยเดี๋ยว Cooldown cooldown ตั้ง สี่สิบ วิ อันนี้ผมใส่แทรกเลยนะทุกคน คือมันมีการปรับนอตันครับ เขาบอกว่าเมื่อนอตันเนี่ยครับไม่ได้เคลื่อนไหวเหล็กเนี่ยมันจะไม่ดูดนะทุกคน แต่ว่าพอผมไปลองเนี่ยทุกคนมันไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนเดิม ถ้าจะบอกว่าพับไม้แล้วข้ามหน้าต่างหรืออะไรพวกนั้นน่ะ แล้วเหล็กเนี่ยมันจะไม่ทำงาน อันนั้นน่ะมันไม่ทำงานอยู่แล้ว ผมก็เลยไปลองดูว่าเอ้า มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่า คือเมื่อเราเนี่ยครับนอตันโดน stun แล้ว แล้วนอตันเนี่ยเหล็กมันจะไม่ทำงานหรือเปล่า แบบมันจะได้ไม่ต้องโดนเบิ้ล ปรากฏว่ามันก็ไม่มีผลนะทุกคน ทั้งผลักทั้งดูดไม่มีผลอะไรเลย หรือนายเจมแปลไม่ตรงหรือว่าใครเนี่ยครับที่รู้อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเข้ามาเซิร์ฟเราแล้วเนาะ ใน beta test ไม่มีนะแบบเนี้ยอ่ะแล้วเรื่องถัดไปเนี่ยครับคือสกินทองของลูกรักนายเจมนั่นเองนะคือแพทริเซียนั่นเองทุกคน สกินเนี่ยครับออกมาดูดีมาก ออกมาดูดีมาก แต่ตอนแรกผมคิดว่าอาจจะเป็นสกินม่วง แต่ก็เออรูปลักษณ์อาจจะดูแปลกตาดีผมก็เลยอ่ะสกินทองแบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบครับ เพราะว่ามันก็จะได้ไม่ดูลุงลังอะไรละเกะละกะเกินไปนะโดยสกินนี้นะครับจะมาวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนั่นเองนะทุกคน ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ ถามว่าราคาเท่าไหร่ก็ราคาสกินทองนั่นแหละ สองร้อยแปดสิบแปด สแตมป์แดงแล้วก็ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เกลือม่วงนั่นเองนะ ส่วนประดับเนี่ยครับก็ราคาตามนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะขึ้นราคาให้ดูนะทุกคน แต่ประดับเนี่ยครับจะเป็นสีม่วงนะ แต่ถึงประดับสีม่วงยังไงผมก็หวังว่าทีมงานจะเอาไม่เอามาติดอยู่ตรงก้นนะ หวังว่าจะเอาไปแบบเป็นใส่เหมือนคล้ายๆกับสกินอื่นน่ะ อ่ะอันนี้ความหวัง แล้วก็ราคาเนี่ยครับเมื่อซื้อเป็นแพ็คก็จะราคาตามนี้เลยนะ ราคาก็จะเหลือ สองพันหกร้อยแปดสิบแปด สแตมป์แดงนะครับ ถ้าถามว่าราคายังแพงอยู่ ก็ถ้าใครอยากจะเติมแบบถูกๆนะครับก็อย่าลืมเติมผ่านร้าน The Hunt Shop ของเรานั่นเองนะ ถ้าเติมเนี่ยครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะทุกคน อย่าลืมเติมผ่านร้าน The Hunt Shop อ่ะ add ไลน์ไปได้เลย แล้วก็สกินถัดไปนะครับจะเป็นสกินของนักวิศวกรนั่นเองนะทุกคน วิศวกรเนี่ยครับจะมาขายในร้านค้านะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนั่นเองทุกคนจะเป็นสกินทองเนาะคล้ายๆกับ Undead อะทุกคนเห็นไหม Undead ก็มาขายในร้านค้าเหมือนกันนะ ไม่ได้มาตู้สุ่มตู้อะไร สงสัยตู้จะแน่นเกินไป <laughs> ช่วงนี้ก็จะมาพร้อมกับประดับม่วงนะครับ คล้ายๆกับเป็น jetpack อยู่ข้างหลังนั่นเองนะ เนี่ยวิศวกรการบินอะไรประมาณนั้นเองหล่อเท่เหมือนลุง Undead เลย แล้วก็ในวันเดียวกันนะทุกคนก็จะมีการเปิดตัวสกินใหม่ของกินน่าจะเป็นสกินม่วง และก็สกินของสาวน้อยเนี่ยครับซีรีส์เดียวกันเลยซีรีส์หมีแพนด้าเนี่ยก็จะกลับมาขายเช่นกันนะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเรียกว่าซีรีส์หมีแพนด้าเพราะว่าการขายสกินเนี่ยครับจะมีการแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบริจาคให้มูลนิธิหมีแพนด้านั่นเองนะ และสกินถัดไปนะครับจะเป็นสกินซีรีส์ว่ายทวนน้ำนั่นเองนะทุกคน สกินนี้ผมเชื่อว่าหลายคนอยากได้นะ สกินเนี่ยครับจะเป็นสกินม่วงหลายคนตกใจเฮ้ยสกินม่วงเลยเหรอ ถึงว่าทุกคนแพทริเซียผมอะโดนแบบสกินอื่นกลบอะผมว่านะ เพราะว่าสกินเนี้ยมันสวยมากทุกคนเป็นสกินของแมรี่นั่นเองนะครับสกินม่วงย้ำอีกทีหนึ่งสกินม่วง แล้วก็สกินซีรีส์นี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะไม่มีการใช้เกลือในการซื้อนะ จะเป็นสแตมแดงเท่านั้น อ่ะเรามาดูสกินสวยๆนะครับ ของคนที่มีงบน้อยก็เติมได้นะ อย่างสกินฟ้าซีรีส์ Ivory Tower นะครับ จะมาขายวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั่นเองนะ แต่ว่าเป็นสกินฟ้านะย้ำก่อน แล้วก็สกินถัดไปนะครับ จะเป็นสกินของคนเฝ้าสุสานนั่นเองนะ จะเป็นสกินทองอีกแล้วนะทุกคน ทองอีกแล้วเหรอ วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนั่นเองนะครับ จะมาพร้อมกับประดับม่วงเช่นกัน ส่วนสกินนี้สามารถใช้เสียงสะท้อนหรือว่าชิ้นส่วนซื้อได้นะ สงสัยทีมงานจะเห็นเราแบบ อาจจะงบหมดหรือเปล่า เพราะว่าสกินเนี่ยทุกคนโหมีแบบกี่สกินแล้วเนี่ย เรานับแบบเป็น ยี่สิบ สกินแล้วนะ แล้วก็สกินถัดไปนะครับ ก็จะเป็น Identity V Collab กับดันกันลอนตะ วี สาม นั่นเองนะทุกคน วี สาม เนี่ยครับ อย่างที่เราเคยพูดไปเมื่อนานมาแล้ว สกินนี้จะมาแบบสุ่มนะครับ จะสุ่มเริ่มวันที่ สาม สิงหาคม จะเป็นสกินของซีซั่น ยี่สิบเจ็ด ลูกแก้วที่ สาม นั่นเอง ถามว่ามีตัวอะไรบ้าง อ่ะนายเจมส์ขึ้นชื่อให้ละกันนะ ส่วนนักโทษเนี่ยครับ ก็จะทำกิจกรรมแล้วก็ได้รับไป แล้วก็สกินที่จะมาถึงนะครับ คือสกินของลูกแก้วที่ หนึ่ง ของซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะ ก็จะมาวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั่นแหละทุกคน เพราะว่าเราใกล้จะ re-rank แล้วใช่ไหม นั่นแหละ ทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วแหละ แล้วก็ลูกแก้วที่สองนะครับ ก็จะมาวันที่ สิบสาม กรกฎาคม อันนี้จะเป็นลูกแก้วที่สองนะ ก็จะเรียงกันเลย ถามว่า เอ้า แล้วทำไมนายเจมไม่เรียงเวลาดีๆ จะได้เรียงเวลาถูกว่าตัวไหนมายังไง อ่ะ ถ้าให้สารภาพตามตรงนะทุกคน ลืม <laughs> ผมน่าจะเรียงไทม์ไลน์แบบวันที่วันที่ต่อๆกันเลยเนาะ เออ เพิ่งนึกได้ไง ก็เลยมาเรียงทีหลัง แล้วก็วันที่ re-rank เนี่ยครับ ก็จะมีการ collab เหมือนเดิมนะ กับคามาตี้มูนนะทุกคนรอบที่ สาม ก็จะมีสกินของนอตัน อ่ะ แล้วก็กาลาเทีย แล้วก็น้ำหอมอย่างที่เห็นกันเลยนะทุกคน แล้วก็จะมีการกลับเข้ามาขายจากสกินไอ้ก่อนหน้านี้ด้วยนะ รอบหนึ่งกับรอบสองอ่ะ ตามรูปนี้เลยนะทุกคน ก็จะมีอ่าแมรี่ อ่ะ อย่างที่เห็นนั่นแหละ ไม่ต้องไล่หรอกเสียเวลาปะเพราะว่ายังเหลืออย่างอื่นอีกเยอะนะ ก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ม่วงกลับเข้ามาขายใหม่ด้วยนะครับ และแค่นั้นยังไม่หมดนะทุกคน ก็จะมีการทำกิจกรรมเพื่อรับกรอบรูปแล้วก็โปรไฟล์นั่นแหละเนี่ย และย้อนกลับไปครับวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยครับ ก็จะมีการทำกิจกรรมเพื่อรับเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะทุกคน จะมาพร้อมกับสกินทองของแพทริเซียนั่นแหละ แล้วก็จะมีโปรไฟล์แผ่นเสียงแล้วก็ท่าทางต่างๆด้วยนะ เนี่ยทุกคนจะมีสกินคาวบอยสกินของเอ่อ mechanic แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ จะมีการทำกิจกรรมแจกโปรไฟล์แล้วก็กรอบรูปของฉีด้วยนะ กิจกรรมไม่น่าจะไม่ได้อะไรมากมายหรือทุกคนทำง่ายๆคลิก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 เล่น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 เดี๋ยวก็ได้เอง และแค่นั้นไม่หมดครับ ยังมีการเปิด map ให้เราเนี่ยครับสามารถไปเข้าเล่นกับเพื่อนได้คล้ายๆกับช่วงตรุษจีนนั่นแหละ map นี้จะชื่อว่า Summer Night นะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าเอามาเล่นแบบไอ้ gameplay อะเอาไปเล่นแบบเราหลายๆคนเป็น สิบยี่สิบ คนไปทำกิจกรรม แล้วก็ไปเดินชม map เดินอะไรพวกนั้นน่ะ map นี้มันก็คือ map Lakeside Village นั่นแหละทุกคน แต่ว่าประภาคารทำไมไม่รู้มาตั้งตรงนี้เนาะ มาทุกคนมาถึงกิจกรรมใหญ่ละ กิจกรรมนี้นะครับจะเป็นกิจกรรมครบรอบ ห้า ปีเซิร์ฟ global ของเรานั่นเองนะทุกคน กิจกรรมเนี่ยครับจะเป็นกิจกรรมช่วงฤดูร้อน โดยกิจกรรมนะครับจะแบ่งออกเป็น สาม วัน ก็คือวันที่ หก กรกฎาคม สิบสาม กรกฎาคม แล้วก็ ยี่สิบ กรกฎาคม โดยวันที่หกนะครับจะเริ่มเป็นกิจกรรมอุ่นเครื่อง ให้เราเนี่ยครับเล่นปริศนาอักษรไขว้ โดยทุกคนเนี่ยครับก็จะได้รับสติกเกอร์แล้วก็ของรางวัลเล็กๆน้อยๆ ส่วนวันที่ สิบสาม เราจะได้เล่นเป็นทีมนักสืบ เพื่อไปสืบเสาะหาการตายของซินดา
Senator.
อันนี้ผมอ่านไม่ถูกหรอกเพราะว่ามันเป็นภาษาจีน ชื่ออ่านโคตรยากเลยทุกคน แล้วก็จะเป็นการสืบสวนแนวนวนิยาย แล้วก็ปลดล็อกเครื่องแต่งกายของเมอร์เซนนั่นเอง แล้ววันที่ ยี่สิบเนี่ยครับก็จะเริ่มแบบสมบูรณ์แบบในการผจญภัยในธีมของลูโน่นั่นเองนะ เราเนี่ยครับก็จะได้รับบทไปท้าทายกิจกรรมต่างๆตามรูปเลยทุกคน ผมเรียงไทม์ไลน์ให้แล้วนะ อ่ะก็มีตามนี้แหละ แล้วพอท้าทายเสร็จนะครับเราก็จะรับเป็นกรอบรูปโปรไฟล์เฟอร์นิเจอร์อะไรประมาณนั้น อ่ะไปดูกิจกรรมอื่นกันบ้าง น้องๆบอกฮะยังไม่หมดอีกแล้วพี่เจมส์ยังไม่หมดทุกคนมาเอาให้มันสุดเอาให้มันหมด อ่ะแล้วก็กิจกรรมอื่นเนี่ยครับก็จะเป็นครบรอบ ห้า ปีนั่นแหละทุกคนยังไม่หมดนะครบรอบ ห้า ปีเซิร์ฟ global เนี่ยครับตั้งแต่วันที่ สิบสามนะทุกคนก็จะมีการปลดล็อกบัตรสกินม่วงฟรี อันนี้อย่าลืมเด็ดขาดบอกเพื่อนมีเพื่อนบอกเพื่อนมีน้องบอกน้อง ส่วนใครที่ไม่ได้เล่นกลับมาเล่นก่อนกลับมารับบัตรปลดล็อกสกินม่วงฟรีก่อนเพราะว่าบัตรสกินม่วงฟรีถาวรนะทุกคนผมย้ำก่อนว่าถาวรไม่ใช่ เจ็ด วัน หนึ่ง วัน สาม วันไม่ใช่ อันนี้คือถาวรมารับก่อน เพราะว่ามันไม่ได้แจกกันง่ายๆ ปีหนึ่งอาจจะมีแค่ครั้งสองครั้งก็ได้ แล้วก็จะมีการกลับเข้ามาขายใหม่นะครับของสกินทองสองสกินนี้อ่ะสกินทยุบรถ <laughs> กับสกินเอมม่าสกินนี้นั่นเองทุกคนสามารถกลับมาซื้อได้นะครับถ้าใครอยากได้เนาะแล้วก็แค่นั้นยังไม่หมดครับก็จะมีการแจกลูกแก้วฟรีสิบลูกอ่ะตามนี้เลยลูกแก้วอะไรก็ตามนี้แหละ แล้วก็ก็จะมีการแจกลูกแก้วของซีซั่นที่ ยี่สิบเจ็ด ด้วยนะเป็นจำนวน สิบ ลูกนั่นเองนะทุกคน แล้วนอกจากนั้นเนี่ยครับ Identity V ยังมีการ collab กับ Westlake แต่ Westlake เนี่ยทุกคนมันจะเป็น การท่องเที่ยวของประเทศจีนนะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรานะ แต่ไม่แน่นะ อยู่ดีๆอาจจะมีแบบใหม่เข้ามาก็ได้คล้ายๆกับไอ้ Chinatown เห็นไหม และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยครับก็มีมาเท่านี้นะ หวังว่าเราอัพคลิปนี้ไปปุ๊บทีมงานจะไม่โพสอะไรต่อเนื่องนะ อ่ะแล้วก็ขอบคุณสมาชิกทั้งหมดกันด้วยนะครับ และอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแปรงฟันกันด้วยนะครับ อันนี้คือเอามาให้ดูเฉยๆนะ ก็จะเป็น Official นะครับ โพสต์วันพ่อของเซิร์ฟจีนนะ อันนี้ก็คือวิดีโอน่าจะเป็นเนื้อเรื่องของ Calamity Moon นะทุกคน สกินของ
Compass, compass,
Calamity Moon อะ
show me the way. Guide me to your master, no delay. Hold on, my friends. I shall save you at all costs. You there! Stop your evil experiment! The brave warriors will soon bring judgment. Warriors, friends, the final battle is now in sight. No lies will ever deceive us after tonight.
แล้วนี่ก็คือสกินม่วงจากการทอยเต่านั่นเองนะในเกมก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่ามาจากการทอยเต่า คือไอ้สกินนี่แหละกับสกินของแมรี่เนี่ยมันกลบสกินของแพทริเซียสกินทองนั่นเองนะโอ้โหมาทองทั้งที เจอคนอื่นกลบซะดื้อๆเลย สกินนี่มันเหมือนสกินทองมากทุกคนมันคือสกินม่วงจากการเดินเต๋าสกินฟรีๆนั่นแหละอ่ะให้พูดง่ายๆอ่ะ มาเอาแบบมาอย่างดีโอ้โหที่เอาวิดีโอมารวมกันในคลิปเดียวเนี่ยครับเพราะว่าผมเนี่ยจะได้ลบโคอไอคลิปนั้นออกได้ไง เพราะว่าจะได้ไม่ดูคลิปนี้คลิปเดียวจบเลยจะได้ไม่ต้องลกช่องอ่ะพูดง่ายๆเลย
Trailing behind the golden candlelight, the avaricious people lay eyes upon the royal coffin. Every inch of this beauty is forged with glory and power. The usurper who embraces glory will one day kneel before glory itself, and both his head and ambition will be crushed. Greed is immolated in flames, and the withered bones devour flesh and blood. Why believe in glory when glory is born of me? And I will be crowned once again.